อันนี้ขอไปดูเรื่องของ การเสียชีวิตก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามีคนที่เขาลงไปในพื้นที่แล้วก็ไปเห็นสภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
อย่างที่บอกว่ากู้ภัยเองในวันแรกๆเขาจะใกล้ชิดกับพื้นที่มากที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
ไปคุยครับกับหนึ่งในนั้นครับ คนนี้เป็นอดีตคณะทำงานรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองครับ คุณชณทัตปัทมภูวดลครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พิธีกรของท่านครับ
ครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ภาพที่เห็น หน้าเหตุการณ์จริงๆเนี่ยมันสอดคล้องกับตัวเลขหรือข้อมูลภาครัฐบ้างไหมคุณชณทัตครับ
<laughs> ไม่สอดเลยครับ ไม่สอดคล้องเลย
ครับ
ครับ
ยังไงฮะ
ก็ก็สถานการณ์หนักมากครับ คือต้องต้องขอนำเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่า เอ่อณปัจจุบันนี้ครับเสียงว่าอาจจะแหบนะครับเพราะเราตะโกนทั้งวันเลยจริงๆมาตั้งแต่สามสี่วันผมมากับทีมของคุณเปิ้ลนาครเนาะ
ครับ
ก็แล้วก็กลุ่มเจตสกีอีกเยอะมากมายนะครับ วันนี้ทีมทีมพวกเราเนี่ยมากันอยู่ประมาณสักสี่สิบกว่าคนแล้วกลุ่มเจตสกีนะฮะ
ครับ
ครับ
ช่วงที่เรามากันแรกๆเนี่ยนะครับ ทีมพวกเราเข้าไปเนี่ย นะครับ ถือว่าหนักจริงๆนะครับ คนโหยหวนเรียกร้องเรา
อืม ครับ
นะครับ ต้องต้องการให้เราเข้าไปแต่เราเข้าไปไม่ได้จริงๆเพราะว่า เรื่องนึกสภาพก่อนว่าแต่ละซอยแต่ละซอยเนี่ยทุกคนไม่คาดคิดเลยว่าน้ำมันจะขึ้นเร็วขนาดนี้ตอนแรกเนี่ยมันมานิดหน่อยฮะประมาณ ขึ้นมาประมาณเอาเรียกว่าไม่ถึงครึ่งล้อรถอ่ะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็แบบยุบลงไปคนก็ชะล่าใจพอมาตกเย็นเท่านั้นแหละ ประมาณสักสามทุ่มมั้ง มาแบบฟื้บขึ้นเร็วเลยสี่ทุ่มห้าทุ่มตึ้มจบเลย
ครับ
ขึ้นหลักเมตรเลยอย่างที่เมื่อกี้หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
หน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยง่ายๆเลยนะครับสามเมตรครับ
อืม
อืม
ไปถามท่านผอ.โรงพยาบาลได้เมื่อวาน ก็ได้เจอกับท่านผอ.โรงพยาบาลลง นะครับแล้วก็ เอ่อเราเนี่ย <coughs> เป็นชุดหน้าๆแรกๆที่เข้าไปเรารู้เลยว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงหนักขนาดไหนคนลำบากขนาดไหน
ครับ
แล้วในในโซนอย่างที่บอกว่าทำไมตอนนี้โซนแปดเข้ายากที่สุด คือ นึกสภาพครับเหมือนเหมือนสมัยก่อนเลยครับเหมือนชุมชนแออัดนะครับสลัมอะไรเงี้ย
ครับ
เขตแปด ง่ายๆครับมันแน่นคนอยู่รวมกันเยอะเหมือนไข่แดง คน
ฮะ
ครับ
อยู่รวมตรงนั้นเยอะและปัจจุบันเนี้ยเข้าไปจะได้กลิ่นแบบของขอโทษนะกลิ่น กลิ่นคนตุยอะครับง่าย
ฮะ
อืม
ๆเยอะมากกลิ่นตรงจุดนั้นตรงนี้บางทีผมเชื่อว่า
ครับ
มีอีกหลายบ้านที่ยังไม่ได้เปิดบ้านแล้วเรา
ครับ
ครับ
ไม่ได้เข้าไปแล้วกลิ่นแต่ละบ้านออกมาต้องให้ต้องเข้าไปในพื้นที่คนที่เขาเป็นหน่วยกู้ภัยโดยตรงที่เขาเก็บเก็บกู้
อืม
ผู้เสียชีวิตเนี่ย พวกกู้ภัยเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ากลิ่นเนี้ยใช่แหละ
อืม
แต่บ้านปิดอยู่แต่มีกลิ่นออกมา
อืม
ครับ
อย่างอย่างอย่างเมื่อคืนนี้ง่ายๆเลยเอ่อตอนเมื่อคืนนี้เนี่ย โหหลายจุดมากบางจุด ที่เราเข้าไปเนี่ย ไปเอายังไงง่ายๆเลยนะ
ครับ
เราเข้าไปเก็บกู้เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาต้องจำเป็นต้องอยู่กับศพกับกับกับคนที่เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
อ๋อ ครับ
อ่าเรามีภาพมีทุกอย่างนะฮะแล้วเราก็อยากจะบอกว่าเข้าใจภาครัฐเข้าใจทุกคนว่าตอนนี้มัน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 เร่งด่วนไม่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 ได้โทษว่าใครถูกใครผิดนะฮะแต่แต่ตอนนี้จะบริหารจัดการยังไงให้มันอยู่
ครับ
balance ที่สุดเพราะว่าตอนนี้เมื่อวานผมเข้าไปเนี่ยตอนประมาณสักเอ่อทุ่มหนึ่งเนี่ยบางจุดก็ยังน้ำท่วมอยู่
ครับ
คนก็ยังออกไม่ได้แล้วเขาบอกเอ้ยช่วยหน่อยมีคนเพิ่งเสียชีวิตมันไม่ใช่เพิ่งนะฮะ
ครับ
เสียแล้วว่าบวมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ฮะ แล้ว แล้วพื้นที่ที่ยังเข้าถึงไม่ได้ ยังอีกเยอะไหมครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยท่านโฆษกโต้งเองก็บอกว่า ถ้า ถ้าเข้าถึงได้เมื่อไหร่ถึงจะสามารถยืนยันยอดผู้เสียชีวิตได้ ทีนี้คุณชนะลงไปบอกว่ามันยังมีอีกหลายพื้นที่ที่มันยังเข้าถึงไม่ได้เหมือนกันอ่ะ ไอ้พื้นที่แบบเนี้ยเยอะไหมที่ยังต้องเป็นคนสูญหายยังเป็นคนที่ยังไม่ได้พิสูจน์อีกเยอะไหมฮะที่อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
เมื่อคืน เมื่อคืนนี้ <coughs> ผมต้องเอาแบบวันต่อวันเลยนะ
ครับ
ยังมีอีกเยอะแต่ว่าผมเชื่อว่าเช้านี้น่าจะลงได้เยอะเพราะเราเพิ่งหยุดการทำงานไปเนี่ยก็มีมีผมมีคุณเปิ้ลนาครนะครับมีคุณเอ็มลูกป่าชัดเตาปูนอ่ะ
ครับ
ครับ
อ่าคุณเอ็มลูกป่าชัดเตาปูนแกก็มาช่วยกันกลับกันมาประมาณสักเอ่อประมาณสัก <coughs> สักเอ่อตีหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
แยกย้ายกันนะฮะ
ครับ
แยกย้ายกันก็เอ่อผมอยากจะบอกว่าอันนี้คือน้องกู้ภัยชุดอื่นที่มาคุยกับผมนะเขาบอกว่าเฉพาะการโยกย้ายเอ่อเคสดำเนี่ยง่ายๆ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยพวกเขาชุดชุดเดียวเนี่ยโยกย้ายกันเนี่ยเป็นสิบเป็นสิบเคสอะ
อืม
อืม
ฮะ
ครับ
เป็นสิบเคสนะสิบนี่ไม่ใช่สิบนะเกินยี่สิบแล้วกันผมพูดได้แค่เนี้ยแล้วช่วงแรกๆเนี่ยอย่างอย่างเช่นผมกับคุณโบ้เนี่ยคุณโบ้โบ้ไม่ชอบที่เป็นอินฟูเนี่ย
ครับ ครับ
เราได้เราไปช่วงแรกเคสดำมามาเนี่ยเราก็ต้องเอามาวางไว้กับพื้นตรงเต็นท์แล้วสุดท้ายมาเอาเก็บกู้มาตั้งแต่บ่ายบ่ายสองบ่ายสามก็ยังไม่มีรถเอาก็วางวางวางเอาไว้
โอ้ ครับ
จนดึกอ่ะ
อืม
คือ
จนเที่ยงคืน
ฮะ แปลว่าคุณชณทัตคือคือแม้กู้ภัยแม้คนที่เป็นอาสาสมัครจะเอาเข้ามาแล้วแต่ว่าการบริหารจัดการที่จะดูแลร่างผู้เสียชีวิตก็ก็คล้ายๆกับตอนจะเข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ในน้ำท่วมก็คือมันไม่ได้มีการบริหารจัดการในการดูแลเลยว่าช่วยมาแล้วยังไงต่อภาครัฐจะมารับไม้ต่อยังไงไม่มีเลยเหรอครับ
ครับ คือช่วงแรกเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่า ตอนนี้ การประสานการ โคกันน่าน่าจะดีขึ้นอันนี้ผมผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ ฮะ
แต่ช่วงแรกมันเป็นมันมันเราพอเรากู้มาปุ๊บ หนึ่งเลยรถเข้าถึงยาก
อืม
ครับ
พอเราเก็บมาแล้วเราก็ต้องมาวัด drop drop แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเห็นตามภาพตามโซเชียลลองไปนับดูได้นะครับเกินสิบแน่นอน
อืม
ครับ
นะครับเอ่อเกิน คืออย่างอย่างที่พี่เปิ้ลขอนพูดหลักร้อยเนี่ย ผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมอะ ก็เป็นหนึ่งในการอยู่ในการช่วยเนี่ยแล้วเราก็รู้เลยว่า มันมันมันคือเรื่องจริงที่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 เกิดขึ้น
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็คุณเปิ้ล นะครับก็ก็ได้ไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ไปเจอท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลหาดใหญ่ตรงโต๊ะโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย พูดตรงเลยผู้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกเลยว่าความเสียหายของเขาตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักแปดร้อยล้านขึ้นไปโรงพยาบาลนะ แล้วก็ห้อง
อ่ะอีกอีกทีนะครับเท่าไหร่นะคุณชณทัต
ชุด แปดร้อยล้านขึ้นไปครับ
อ๋อ ความเสียหาย
อ๋อล้านนะครับความเสียหายนะครับโอเค
แปดร้อยล้านครับ ครับ
บอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลลำบากมากครับโรงพยาบาลหาดใหญ่แล้วก็เมื่อวานนี้ที่เข้าโรงพยาบาลไปน้ำอยู่ที่ประมาณระดับอกผมนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ผมสูงร้อยแปดสิบห้าครับสูงน้ำถึงเกือบเกือบถึงอกผมอะ
ฮะ
อืม
เมื่อวานตอนประมาณสัก
คือครับ
ประมาณสักห้าทุ่มครับ
อืม คืออย่างนี้ครับ คุณชณทัตครับ ขอ ขอย้อนเหตุการณ์นิดหนึ่งว่า ฟังจากคุณชณทัตแล้วเนี่ย ตั้งแต่แรกที่น้ำเริ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ คนเดือดร้อนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย กู้ภัยเข้าไป ก็ ก็น่าจะไม่สามารถติดต่อหน่วยงานรัฐอะไรได้ ที่จะเข้ามาจัดการจัดระบบ แล้วก็รับ รับคนที่ช่วยเนี่ยต่อใช่ไหมฮะ ไปสู่จุดที่เป็นศูนย์พักพิง ตรงนั้นก็น่าจะเป็นปัญหาหนึ่ง แต่พอเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว แม้แต่ปัจจุบันนี้ที่มีการไปพบเคสดำแล้วก็รับ ร่างออกมาเนี่ย ก็ยังไม่มีหน่วยงานรัฐมารับต่ออย่างเป็นระบบอีกเหรอครับ
ช่วงแรกเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าผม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 ต้องบอกว่า
ครับ
ติดต่อใครไม่ได้ในพื้นที่โทรศัพท์ไม่สามารถใช้งานได้สัญญาณ
อืม ครับ ครับ
ไม่มี แล้วจุดที่ต้องเอาเคสไปส่งตรงเต็นท์สัญญาณก็ไม่ค่อยจะมี
ครับ
นะครับ วันแรกไม่มีเลยวันสองวันสองเนี่ยวันแรกอย่างที่บอกให้คุณเปิ้ลไลฟ์ได้ตอนนั้นเนี่ยน้ำยังยังยังสัญญาณยังมีแต่วันที่สองนี่โดนตัดสัญญาณเต็มระบบเพราะ
ครับ
โดนคนโดนไฟดูดกันเยอะ พอเอาเคสมาปุ๊บก็ติดต่อกู้ภัยติดต่อมูลนิธิ หรือรถพยาบาลที่จะมารับไม่ได้
ครับ อืม
มันก็กลายเป็นว่าต้องเอามาวางกองเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
นี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ผมว่าน่าจะเป็นถอดบทเรียนว่าเอ๊ะต่อไปนี้เกิดเหตุอย่างเงี้ยต้องมี เอ่อตัวตัวส่งสัญญาณยังไงก็ตามผมเชื่อว่าถ้าพี่ๆนักข่าวทุกคนก็น่าจะเข้าในที่ลงในพื้นที่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้
อืม
ครับ อืม
อย่างจุดที่เอ่อที่เนี่ยที่ติดตามรูปในในในทีวีตอนนี้ ก็คือสะพานเนี่ยมันจะมีสะพานช็อตที่หนึ่งที่สองใช่ไหมฮะก็คือสะพานรอหนึ่ง
ครับ ครับ
พอถึงตีสะพานรอหนึ่งปุ๊บ มันจะมีเต็นท์แล้วเราก็ต้องข้ามสะพานอีกแล้วก็เพื่อจะไปเจอชุมชนอีกและพอเจออีกชุมชนหนึ่งเจอเลยไปอีกก็จะเจออีกสะพานหนึ่งจุดเนี้ยที่ยากที่สุดเพราะน้ำมันวนมันเชี่ยวอีก
อืม
และเข้าไปอีก เป็นกิโลกิโลนะฮะแล้วอย่างถามว่า เรือทั่วไปไม่ได้เพราะน้ำมันแรงจริงๆน้ำมันวนนะฮะ
ครับ
อืม ครับ
ก็อย่างมีอย่างเมื่อวันซืนเนี่ยก็มีนายกเทศมนตรีท่านหนึ่งแกแกก็ใจมากอยู่จังหวัดแต่ผมไม่แน่ใจเรือก็คว่ำอยู่กลางแม่น้ำผมบอกเลยนะคุณเปิ้ลนาครเกือบเสียชีวิตเพราะการไปช่วยเคสนี้นะฮะเพราะ
ครับ
ครับ
เรือคุณเปิ้ลแตก
อ๋อ ครับ
คือเราไม่รู้เลยว่าเสาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมันมืดมันมันเหมือนเหมือนเมืองร้างอ่ะ
ครับ
อืม
แล้วเรือคุณเปิ้ลก็พลิก
ครับ
แตกโป๊ะเป็นเรือนายกพลิกก่อนคนอยู่บนเรือสี่ห้าคนนะ
ครับ
ครับ
ห้าห้าคนเนี่ยพลิกเสร็จปุ๊บ เขาเกาะกันไว้ ทำยังไงแล้วคายตรงเกาะกลางแต่พอน้ำลดเราเลยเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อตรงนั้นมันเป็นสะพานเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
แต่สะพานไม่สูง
ครับ
ครับ
เราถึงเกาะกันได้เรือถึงไม่พลิกไปไหนแต่พอเรือเราไปช่วยคือเหมือนเหมือนขอบสะพานมันสูงใช่ไหมขอบปูนอ่ะ
อืม
ครับ
เจ็ตสกีเข้าไปกระแทกกระแทกกระแทกเฉพาะทีมคุณเปิ้ลเนี่ยเรือแตะเอาง่ายๆงานเนี้ยเจ็ตสกีมาช่วยเนี่ย
ครับ
พังเป็นพังเกินห้าสิบคันเนี่ยเอางี้ดีกว่า
อืม
โอ้ ครับ ๆ
ครับ
อืมแล้ว เจ็ตสกีเร็วแรงพอลากแล้วเนี่ยต้องมัดผู้เสียชีวิต
ครับ
ก็ต้องคิดดูดีว่ามันต้องใช้แรงขนาดไหนในการพุ่งลาก ก็เคยบอกเลยบางบางเคสก็ต้องหลุดออกไปจากนี่คนใส่เสื้อชูชีพก็มีที่หลุดออกไปเหมือนกันหมายความว่า มีผู้เสียชีวิตใส่เสื้อชูชีพ
ครับ
ครับ
เราลาก ก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ๋อ ครับ
คุณชนะทัศน์ครับ
ยากมากยากมาก
อ่า ครับ ครับ คือตอนนี้ในฐานะที่ลงไปในทำงานในพื้นที่จริงตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้เลยเนี่ย มีข้อแนะนำอะไรที่จะฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบบ้างไหมครับ เพราะว่า อ่า จริงๆผมเท่าที่ผมอ่านข่าวเนี่ยเขาเตรียมจะ Big Cleaning Day กันแล้วนะครับ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ แต่ว่าดูแล้วเหมือนระบบการลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยยังมีปัญหาอยู่เลย แล้วก็การพิสูจน์เอกลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยยังมีปัญหาอยู่เลย อันนี้มีข้อแนะนำอะไรไปถึงภาครัฐไหมครับ
ผมผม ไม่ไม่ไม่ได้มีข้อแนะนำเลยแต่มีข้อคิดแค่นั้นเองครับว่า
ครับ ครับ
วันนี้ผู้พี่ๆชุดกู้ภัยได้หลายชุดเนี่ยนะครับ ที่เข้ามาเนี่ย ขาดการติดต่ออย่างอย่างอย่างมากแล้วก็หลากหลายทีมอย่างเช่นสมมุติว่า
ครับ
ในความคิดผมผมมองว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้วันแรกเลยปุ๊บเนี่ย ภาครัฐน่าจะมี จุดตรงกลางและประกาศออกไปเลยว่ามาตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
แจกวอ ตัวส่งสัญญาณคืออะไรยังไง เป็นวอลลุ่มแบบเนี้ยผมว่ามันน่าจะทำงานกันอย่างรวดเร็วข้อที่หนึ่งข้อที่สอง
ครับ
ทีม support ภาครัฐเพราะผมเชื่อเจ็ตสกีรัฐคงมีไม่ได้เยอะเท่ากับประชาชนหรอกครับ
ครับ
ก็ก็น่าจะเตรียม ดำเนินการให้กับพวกเราว่าอ่ะ พวกคุณรับมาแล้วอยู่จุดนี้ไปอย่างนี้เพราะว่าเรามีการแผนที่ จี พี เอส อยู่แล้วอะฮะในระบบ
อืม
ที่สามารถดูได้ว่าวันนี้เครือข่ายมันเป็นยังไง แต่ปัญหาน้ำเราต้องเข้าใจแหละครับเราไม่สามารถไป
ครับ
control มันได้เพราะมัน
ครับ
ครับ
มันหลากมันไหล นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออย่างที่สองเมื่อกี้ว่าตอนนี้จะจะเตรียมเคลียร์ทำความสะอาดเป็นที่เดย์กันแล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า เขตแปดน้ำก็ยังยังไม่จบนะ
ครับ
อ่าแล้วก็ในพื้นที่แต่ตอนนี้โอเคบางจุดเริ่มนี่แล้วก็ต้องไล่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 ไปตามตาม step นะฮะ การคิดผมมันก็มันก็ยากเพราะว่าตอนนี้น้ำสะอาดก็ก็ไม่มี
ครับ
ณปัจจุบันนี้น้ำสะอาดก็ยังใช้ไม่ได้ตอนนี้เชื่ออย่างหนึ่งเลยว่าลดน้ำสะอาดลดน้ำเนี่ยสำคัญที่สุดเลยต้องวิ่งเข้าให้ทุกพื้นที่ให้มากที่สุด
อืม ครับ
อืม
เพราะว่าอะไรครับทุกคนอยู่แช่กับน้ำ
ครับ
แล้วน้ำน้ำมีอะไรบ้างทุกอย่างที่มันรวมอยู่มันขังกันอยู่อะ มันก็มีความสกปรกแต่โชคดีที่บางคนอยู่ใกล้จุดที่น้ำหลากบางคนอยู่ที่จุดที่น้ำเอ่อเป็นเป็นแอ่ง น้ำไปไม่ได้เพราะท่อมันตันหมดตอนนี้ครับ
ครับ
ตามภาพก็ต้องรู้ดีว่าว่าแรงขนาดไหนพัดรถซ้อนได้สามสี่คันน่ะ
อืม
รถซ้อนกันสี่คันได้เราคิดว่าน้ำแรงแค่ไหนล่ะครับ
ครับ อืม
ครับได้ครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคุณชณทัตครับเพราะเห็นบอกว่า
ขอบคุณมากครับ
ก็อันตรายอยู่เหมือนกันจริงๆครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับเห็นใจทุกคนครับกราบทูลครับ
ครับคุณชณทัตนะครับเป็นเจ้าของเพจชณทัตสู้ครับนะครับ
ครับ
คือโอ้โหในเมื่อวานคือต้องนึกภาพคือเวลาเราลงน้ำท่วมแน่นอนบางที่เนี่ยมันสุดลูกหูลูกตาจริงๆอาจจะเห็นแค่หลังคาบ้านแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็มันมืดด้วยโอ้บอกดีนะไปชนเนี่ยมันพื้นมันยังเรือพลิกคว่ำไปก่อนของนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็คุณเปิ้ลนาครเองก็ไปนี่ก็เรือแตกก็ก็ก็เกือบอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือมันเห็นภาพเลยว่ามันยากมันอันตรายแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนตั้งคำถามคือแล้วการประสานงานจากภาครัฐ
ครับ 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 ครับ
เอ่อเหมือนวันแรกคุณสุพิชาคุณเรืองเนี่ยนักข่าวของเราที่บอกว่าเออมีการช่วยคนออกมาจากพื้นที่น้ำท่วม
อืม
พอออกมาถึงปุ๊บน้ำแห้งแล้วไงต่อฮะไม่มีคนจากภาครัฐเข้ามารับไม้ต่อแล้วแม้กระทั่งว่าก่อนหน้านี้เวลากู้ภัยจะเข้าไปเหมือนคุณชณทัตพูดอ่ะเขาไม่ชินพื้นที่
ครับ
เขาไม่รู้หรอกมีสะพานอยู่ตรงไหนมีอะไรบ้างมันก็ต้องคนพื้นที่หรือมีเจ้าหน้าที่ไปคอยชี้เป้าให้ว่าเออระวังตรงนั้นดูตรงนี้ไปตรงนู้นไม่มีไงฮะมันกลายเป็นว่าพอทำไปมันก็เป็นความเสี่ยงอันตรายกับชีวิตอันตรายกับทรัพย์สินคนไปช่วยที่เป็นคนนอกพื้นที่ด้วยซ้ำไป
ครับ